ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมสนธยาเข็มทองนะครับก็เป็นนักวิชาการของบริษัทยูนิไลฟ์นะครับก็มีโอกาสดีนะครับเข้ามาเยี่ยมแปลงของพี่ทวนนะครับแปลงทุเรียน
ครับ
นะครับก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ทวนก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะก็พี่ทวนเนี่ยนะฮะพอดีเดือนที่ผ่านมานะครับมีปัญหากลัวลูกร่วงใช่ไหมครับ
ครับหางแย่
เพราะว่าตอนนั้น ตอนนั้นหางแย่ไหมใช่ไหมฮะก็กลัวกลัวลูกร่วงก็โทรไปปรึกษานะครับพี่ทวนเป็นสมาชิกของยูนิไลฟ์นานยังครับ
ครับ นานแล้วครับ เป็นสิบปีแล้วครับ
เป็นสิบปีแต่ก่อนเนี่ยปีแรกๆเนี่ยเอาไปใช้กับอะไรฮะนอกจากทุเรียน
ครับ ทำพริกครับ
ทำพริก
ทำพริก ทำลำไย
ทำพริกทำลำไย
แล้วมาทำทุเรียน
นะครับพี่ทวนปลูกทุเรียนกี่กี่ต้นครับทั้งหมดเนี่ย
สามร้อยครับ
ผมอยากถามว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นเนี่ยเขาจะบ่นว่าอากาศร้อนเนี่ยทำไมเขาร่วงกันเยอะทำไมของพี่ทวนไม่ร่วง
ก็ที่ใช้ยายูนิไลครับ
นี่ฮะ
ใช่ใช่สูตรของเขาครับ
ไอ้สูตรที่ผมจัดให้วันนั้นเป็นไงฮะโอเคไหมฮะ
ดีครับ ดีครับ
ดีนะฮะ
ดีครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า
ครับ
ติดลูกแบบเนี้ยถ้าติดลูกแบบเนี้ยนะครับเรารอดแล้ว
ครับ
นะครับเรารอดแล้ว
ครับ
พอลูกใหญ่นะครับอ่าอันแต่อันนี้ต้องตัดแต่งใช่ไหมครับพี่ทวน
ครับ ต้องแต่งอีกครับ
ต้นนี้จะให้เหลือกี่ลูกครับ
อยู่ละห้าสิบแล้วครับ
ห้าสิบโอ้ยเอาออกอีกเยอะเลย
<laughs> ต้องเอาห้าสิบแล้วครับก็สามสามสิบถึงห้าสิบแล้วครับ
นะครับ เออรุ่นนี้หายากนะพี่ที่โตขนาดนี้เนาะ
ครับ
นะฮะอันนี้ของพี่ทวนนี่ออกก่อนเขาเลย
ครับ
นะครับยายูนิไลฟ์เนี่ยพี่ทวนชอบตัวไหนมากที่สุดเลยอ่า
<laughs> ที่แคลเซียมของไอ้อะไร
ไอ้แคนเคีย
<laughs>
กับไอยูแคนมิก
ครับนั่นแหละครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่านี่ก็สั่งมาอีก
ครับ สั่งมา
นะครับ
ผมผมสั่งมาเป็นเป็นรถเป็นกระลักกระลังเลยแหละครับ
นี่
ครับ
โอ้แล้วก็ใช้มาตลอดเนาะรู้จักยูนิไลฟ์มาตลอด
ครับ ครับ
นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าดกทุกต้นเลยเนาะพี่ทวนเนาะ
ครับดกทุกต้น
นะครับวันนั้นที่เข้ามาเนี่ยพี่ทวนก็โทรหาด่วนเลยนะครับกลัวลูกจะร่วงนะครับวันนั้นลูกเนี่ยเรายังเล็กๆอยู่เลยเนาะ
ครับ มันครับเล็กๆอยู่
ลูกขนาดนี้มั้ง
ครับ
นะครับที่พี่ทวนโทรไปนะครับวันนี้ก็ขนาดนี้แหละ
ครับ ขนาดฝนตกฝนอะไรนี่ไม่ต้องกลัว <laughs> ครับ
อ่าถ้าเราสะสมอาหารได้ดี นะครับถ้าเราสะสมอาหารได้ดี
ฝนตกฝนอะไรนี่ไม่ต้องกลัวเลย
นะครับใช้ตามสูตรยูนิไลฟ์เลย
ครับ
มุมหมอพืชเราก็นั่นเนาะ
ใช้ตามสูตร ครับ
นะครับก็แฟนพี่ทวนก็มาด้วยนะครับ
ครับ
นะฮะเป็นไงพี่ผู้หญิงพอใจไหม
มัน พอใจครับ
เห็นว่าวันนั้นพี่ผู้หญิงนอนไม่หลับเลย
<laughs> นอนไม่หลับ
นะฮะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงตลอดเลยนะครับ
ครับร้อน
นะฮะก็เดี๋ยวพี่ทวนออกมานะครับเดี๋ยวเราดูนะครับว่าพี่ทวนบอกตรงนี้สามร้อยไร่
ครับมันร้อน ครับ สามร้อยต้น
ไอ้สามร้อยต้น
ครับ
นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นด้วย
ครับ
นะครับฝั่งนู้นก็ติดลูกดกเลย
ครับ
โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวผมอยากให้พี่ทวนบอกเบอร์โทรหน่อยครับเกิดพี่น้องเกษตรกรเขาสนใจ นะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองแปดสี่
สองแปดสี่
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเจ็ดแปดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทวนนะครับเดี๋ยวก็จะพาลุยแปลงกันเลยวันนี้โอ้โหดกมากแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่โตที่สุด
ครับ ครับ
นะครับในอำเภอคอนบุรีโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ